สวัสดีครับวันนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ผมเชฐคนทำมาหากินนะครับมื้อนี้ก็ได้เมนูมื้อนี้คือ ตามที่เห็นนี่แหละครับ ย่างปลาหรือว่าปลาเผาเราปลานิลเนาะครับเนาะ ย่างตัวใหญ่ๆมื้อนี้ครับปลานิล เผาแซ่บๆมื้อนี้กับผัก กับเราก็หลายอย่างนะครับเนาะ จิ้ม สามรสนะครับรวมจิ้มซีฟูดเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองทำเองกินเองแซ่บเองครับ มามาครับมื้อนี้ก็ พร้อมแล้วครับหิวแรงเพราะว่าเลิกงานมาก็ คิดอยาก ปลาเผานะครับก็เลยซื้อมาเผามันก่อนนะว่าซั้น แซ่บๆเฮ็ดกินเองตำกินเองน้ำจิ้มเนาะครับเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนก็ เคยเป็นพ่อค้าปลาเผาตั่วครับแต่ว่าซุมื้อบ่ได้เฮ็ดกินโดนมันก็เลย แบบว่า คิดอยากนะครับแต่ก่อนนี้ก็ กินดู๋อยู่แต่ซุมื้อ บ่ได้กิน บ่ได้กินโดนครับปลาเผานี่ โดนโดนมีหมู่มาหาหรือว่ามีหยังก็จั่งค่อยกินนะครับเนาะ ผักเราก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ครับมีกะหล่ำครับธรรมดากินแบบ ง่ายง่ายนะครับเนาะกะหล่ำกับผักทั่วไปพริก พริกหลอนี่ครับ มะระขี้นก มะเขือพวกนี้ล่ะครับกินตามประสาตามมีตามเกิดกินนี่ล่ะครับแต่ว่าก็อยากกินคืออยากกินซื่อซื่อดอกว่า ปลาเผาเราก็ตัวบักใหญ่พู้นครับ เป็นตากิน จั่งใดก็ขออนุญาตกินก่อนเด้อครับเด้อหิวมื้อนี้ครับ จักคำแซ่บซิมเบิ่งก่อนนะเนาะครับเนาะ ผักแกล้มเราก็บ่หลายมื้อนี้เพราะว่า กินผู้เดียวครับมื้อนี้ ผักแกล้มเราก็มีพอได้กินเนาะครับเนาะ บ่ได้มีหยังมากมายใส่แค่ผักแล้วก็ น้ำจิ้มเฮ็ดเองมื้อนี้ครับ ขนมจอกขนมจีนก็บ่มีเส้นก็บ่มีครับ กินส่ำนี้ล่ะง่ายง่าย กับลูกโดดครับนี่ อื้อลูกโดดกัดก่อนกินเลย อื้อ โอ้แซ่บครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องผู้ใด ก็ได้เพราะว่าหิวแรงมื้อนี้ พู้นน่ะ อื้อย่างกำลังดีครับ กำลังหวาน ปลาตลาดครับ บ่ได้ไปหาดอกนอกจากว่ามื้อใด หยุดพู้นล่ะครับจั่งสิได้ไป หาหรือว่าไป ไอ้ กินนำหากินไอ้ นำอ่างนำหยังหมู่นี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดงานสิไปเทื่อหนึ่งก็วันหยุด วันเสาร์ค่อยได้ไปเสาร์อาทิตย์นะครับ อื้อ ครับ ขนาด เกล็ดมันก็ยังแซ่บครับคันย่างแซ่บแซ่บอีหลี อื้อหือครับ ผักกับเราก็บ่มีหยังหลายดอกครับนี่ล่ะ อืม นี่ครับเนื้อปลา สดๆครับ สั่งมาจากตลาดดิ้นตัวทัดตัวทาดข้างในตายอยู่ให้เขาเจ้าขาให้ <laughs> บ่ บ่มีเวลามาเฮ็ดเองให้เขาเจ้าฆ่าให้ทุบให้เองครับ ผมมาเผามาย่างเสียเวลา จนเติบอยู่กว่าสิได้กิน แซ่บครับจั่งใดก็ ฝากกดติดตามเด้อครับเชฐคนทำมาหากินนี่แหละครับเดี๋ยวมีหยังดีๆผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะสร้างสรรค์ความ กินความอยากความทั่วไปนั่นล่ะ หากินหาอยากมื้อใดว่างก็สิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อใดบ่ว่างก็เฮ็ดงานนะครับ แต่ก็ฝากติดตามเด้อครับเด้อเชฐคนทำมาหากินครับ อาจสิมีคลิปต่างๆแปลกๆมาให้เบิ่งก็เบิ่งกันไปแต่มื้อนี้ก็ ปลาเผานะครับหรือว่าปลานิลปิ้งปลานิลเรานี่ล่ะ กินกับข้าว กับน้ำจิ้ม เฮ็ดเองครับบ่ได้ซื้อเขาจักแซ่บบ่แซ่บก็ช่างกินโลด <laughs> อืม เข้าท่าครับครับ ขออนุญาตใช้มือเด้อครับเด้อ ใช้ช้อนหรือว่าใช้บ่วงมันบ่แซ่บคือมือเนาะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าว่ามูมมามเถาะ มือเรานี่ล่ะกินมันจั่งแซ่บพี่น้องกินช้อนกินนั่นผมบ่ถนัดเดะครับ ใช้มือดีกว่า อืม ครับ อืมปลานิลเราหวานๆครับเนาะ จิ้มน้ำจิ้มเฮ็ดเอง อื้อ แซ่บ อืม ผักก็บ่หลายดอกครับ มีส่ำนี้ล่ะ ยามกินผู้เดียวเนาะ เขาเจ้าก็บ่กินนำ เจ้าบ่กล้าออกกล้องครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่เดะครับนี่พู้นน่ะ อื้อ เนื้อหวานครับย่างใหม่ใหม่ ร้อนร้อนนะครับนี่ เดี๋ยว ขออนุญาตกินก่อนนะครับเด้อ เพราะว่า โอ้ยน้อง เป๊ปซี่เพิ่นก็หิวนำครับนี่ครับเอ้ากินเด้อ น้องเป๊ปซี่เอ้า โอ้ยน้องเป๊ปซี่ก็หิวเนาะครับเนาะ อืม จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อครับเด้อเชฐคนทำมาหากิน สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนครับหิวแรง จั่งใดก็ค่อยฝากค่อยติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อครับ ครับผมสวัสดีครับ